ผมจะพูดความจริงที่เกิดขึ้น ว่าเหตุการณ์อันนี้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม วันที่มีการนำเสนอนโยบาย ด้านสาธารณสุขต่อหัวหน้าฝ่ายสังคมจิตวิทยา ความจริงเป็นอย่างไรนะครับ เพราะความจริงคงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ทุกคนตรวจสอบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือว่าอื่นๆก็เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ ผมคิดว่าคงมีหนังสือฉบับนี้แจกละ มีไหมครับ อันนี้เป็นข้อเสนอ ข้อเสนอการดำเนินงานตามนโยบายด้านสาธารณสุข ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเสนอต่อหัวหน้าฝ่ายสังคมจิตวิทยาในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ผมคิดว่าในวาระคงชัดเจนทั้งหมดว่าเราพูดเรื่องอะไรนะครับ นะฮะ เอ่อ ผมคงขออนุญาตไปไวๆนะครับว่าในส่วนที่เราเสนอในวันนั้นเนี่ยมีการพูดถึงมาตรการอยู่ สาม ระยะนะครับ ระยะแรกเนี่ยเป็นระยะเร่งด่วนนะครับ ระยะเร่งด่วนเนี่ยวันนั้นเราเสนอที่จะต้องทำทันทีมีอยู่ สี่ เรื่องนะครับ ก็คือเรื่อง Better Service ที่เราคุยกันเรื่องการจะปรับปรุงอย่างไร ไม่ให้มีคอร์รัปชันเวลา ไม่ให้มีให้บริการประชาชนได้ดีขึ้น อันที่สองคือเรื่องของการปรองดองสมานฉันท์ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ จะเข้าไปร่วมกับทางจังหวัดและก็อรมนในการที่จะสร้างความปรองดองสมานฉันท์ แล้วเรื่องที่สามก็คือเรื่องขวัญและกำลังใจเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งเรื่องค่าตอบแทนต่างๆ เรื่องที่สี่คือเรื่องของกลไกเพื่ออภิบาลระบบที่เป็นคุณธรรม ซึ่งวันนี้ทางประชาคมก็มาร่วมกันแปลงไปสู่การปฏิบัตินะครับว่าเราจะปกป้องระบบของเราอย่างไร ไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันทั้งในกระทรวงและก็นอกกระทรวง ในระบบสุขภาพที่เกิดขึ้นเราคงประชาคมที่เรารวมตัวกันมาตั้งแต่ไม่เอารัฐบาลที่โกงประชาชนเนี่ยเราขยายผลว่าเราจะต้องดูแลปัดกวาดบ้านเราอย่างไร ซึ่งวันนี้ก็คือสิ่งที่คงจะได้รับฟังไปแล้วว่ากำลังจะเดินหน้าทำอะไรต่อ ผมคิดว่านี่คือสี่เรื่องเร่งด่วนนะครับที่จะทำทันที ส่วนระยะกลางที่จะทำในหนึ่งปีเนี่ยนะครับมีอยู่สี่เรื่อง มีอยู่ห้าเรื่อง ก็คือปฏิรูปเขตบริการสุขภาพ ซึ่งผมคิดว่าสื่อมวลชนคงได้มีโอกาสได้รับทราบถึงพัฒนาการของเรื่องนี้นะครับ ว่าเขตที่เราอยากจะเห็น ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ทุกคนก็ผมอยากใช้คำว่าเห็นด้วยกับการที่จะจัดบริการร่วมกัน แล้วก็ บริหารจัดการร่วมกันเป็นเขตสุขภาพนะครับ เรื่องที่สองสำหรับระยะกลางก็คือการปฏิรูปการเงินการคลัง นะครับ ที่จะให้เกิดความ ลดความเหลื่อมล้ำของสามกองทุน นะครับ เรื่องของการอภิบาลระบบให้มีเอกภาพมีความโปร่งใส ประสิทธิภาพสูงสุด ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น ประเด็นที่เราเสนอในวันนั้น เรื่องที่สามคือข้อมูล นะครับ คงรับทราบดีนะครับ เขาบอกว่าเอาหมอหมอหน้าจอคืนไป เอาหมออนามัยคืนมาเนี่ย นะ เรื่องข้อมูลที่มัน ทำให้เสียเวลาต่างๆมากมาย วัฒนธรรมการสอยเงิน การเอางานไปแลกเงินต่างๆ ผมคิดว่านี่ก็คืออยู่ในการปฏิรูป ข้อที่สี่เรื่องนี้คือกฎหมาย นะครับ จะมีกฎหมายกี่ฉบับที่เราคิดว่าจะต้องเดินหน้านะครับ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว แล้วข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของกลไกที่จะสร้างเอกภาพในการพัฒนานโยบาย อันนี้เป็นห้าข้อที่เราเสนอนะครับ ส่วนนโยบายระยะยาวที่จะทำใน หนึ่งถึงสาม ปีจะทำสองเรื่องครับ ทำเรื่องแผนการลงทุน ในรูปเขต แล้วก็ทำเรื่องของแผนกำลังคน เป็นทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องที่เราได้นำเสนอนะครับ ผมลงในรายละเอียดนิดนึงครับในเรื่องการเงินการคลัง ซึ่งเอกสารในนี้เดี๋ยวผมคิดว่า ทางสารนิเทศคง คงแจกจ่ายนะครับ เพราะนี่คือเอกสารที่เป็นทางการ ที่เราได้นำเสนอ นะครับ ในการปฏิรูปการเงินการคลังเนี่ยเราก็มองเอาไว้มีอยู่ห้าเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือ ในเรื่องของการบริหารการเงินการคลังสุขภาพแห่งชาติเนี่ย นะครับ ควรจะมีการดูแลให้เป็นทิศทางเดียวกันหรือไม่อย่างไร อันที่สองก็คือการสร้างความเสมอภาค นะครับ ให้กับทุกกองทุน นะครับ อันที่สามคือจะต้องบริหารร่วม ใต้ระบบเขตบริการ คือเราเห็นเขตเนี่ยเป็นกลไกที่สำคัญ อันที่สี่คือการกำหนดสิทธิประโยชน์กลาง และอันสุดท้ายคือการพัฒนาระบบฐานข้อมูลกลาง ผมคิดว่านี่คือทั้งหมดที่เราได้นำเสนอตามวาระการประชุมนะครับ แล้วก็มีเอกสาร ไม่มีการพูดถึงเรื่อง co-payment ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้จากกระทรวงสาธารณสุข ผมคิดว่ายืนยันด้วยเอกสารและยืนยันด้วย ข้อเท็จจริงในห้องประชุม ซึ่ง ผมคิดว่า มีองค์ประกอบ ทั้งส่วนที่เป็นข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขและ ส่วนที่เป็นองค์กรในกำกับทั้งหมด นะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่ นะครับ ดังนั้นก็ยืนยันว่าในการนำเสนอของกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีข้อเสนอเรื่อง co-payment นะครับ ส่วนหลังจากนั้นที่มีการอภิปราย นะครับ มีการเปิดให้ถามความคิดเห็นให้แสดงความคิดเห็น ผมคิดว่าสื่อคงได้รับทราบดีนะครับ มีผู้เสนอความคิดเห็นแล้วก็มีการ พูดถึงเรื่องนี้ แล้วให้กระทรวงสาธารณสุขไปศึกษา ก็เรียนยืนยันครับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเรามีงานที่ต้องทำเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปเขต เรื่องของการทำให้เกิด Better Service เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้น และเรื่องที่สำคัญก็คือการปัดกวาด โดยเฉพาะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเราจะต้องสร้างกลไก ผมคิดว่าคือ สาม เรื่องในตลอดระยะเวลาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ หลังจากที่เสนอและมีการมอบนโยบาย สิ่งที่เราทำผมคิดว่าเราทำตามที่เราเสนอทั้งหมด ทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่อง และมีเพิ่มเติมในตอนหลังเนี่ยคงมีอีก สองสาม เรื่องนะครับ เช่นเรื่องยาเสพติด ซึ่งเป็นนโยบายคสช.นะครับ เรื่องของแรงงานต่างด้าว ซึ่งเราไปปรับเรื่องของการขายบัตรประกันสุขภาพจากราคาที่ผู้ประกอบการบอกว่าค่อนข้างสูง เราก็ปรับเป็น สาม กลุ่ม ต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนกำลังรออยู่ เราไม่เคยจับเรื่อง co-payment มาดำเนินการ ผมขออนุญาตพูดถึงข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับคงเป็นทั้งหมดครับที่อยากจะบอก มีข้อสังเกตเล็กๆครับ ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เกิดตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคมนะฮะ มีกระบวนการอะไรหรือเปล่า เป็นการเมืองหรือเปล่า ขณะที่เราไม่มีนักการเมืองแต่มีการเล่นการเมืองในเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ พวกเรากำลังตั้งหน้าเดินทำงานนะครับ เดินหน้าเรื่อง Better Service พูดถึงประชาชนจะได้อะไร เดินหน้าพูดถึงเรื่องเราจะทำอย่างไรให้การบริหารจัดการโปร่งใส เราคุยกันเรื่องสิ่งที่จะต้องโปร่งใสไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ เรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย พรุ่งนี้ก็จะเป็นนัดที่สองฮะที่ผมไปพบกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันตอน สิบนาฬิกา ปรึกษากันว่าเราจะทำอยู่จะ เอ็ม โอ ยู อะไรอย่างไรนะครับ เรื่องของแบบการก่อสร้าง เรื่องของการเปิดประมูล เรื่องของการตรวจรับการจ้าง ว่าองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งมีสภาวิศวกรรม มีวิศวกรรมสถาน มีสภาสถาปนิกจะมาร่วมกับเราอย่างไรนะครับ เรากำลังคุยกันเรื่องระเบียบการจัดซื้อยาใหม่นะ เรื่อง Code of Conduct เอ่อ Code of Ethics เรื่องของจริยธรรมในเรื่องต่างๆเหล่านี้ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เรากำลังทำเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับนะสำหรับเรื่องประชาชนเรากำลังบอกว่าเราจะ better service อย่างไรนะครับ เรื่องการเงินการคลังเราจะทำอย่างไรให้เงินทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณ สองแสนล้านเนี่ยไปถึงมือประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ผมคิดว่าทั้งหมดคือสิ่งที่เราทำแต่ผมไม่แน่ใจมีกระบวนการอะไรหรือไม่ อันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวนะครับ นะครับว่าเอ๊ะมีกระบวนการอะไรที่ออกมาเป็นจังหวะจะโคน สำหรับเรื่องเหล่านี้ สำหรับเรื่องการนำเสนอ ถ้าผมจะเสนอเรื่อง co-payment ด้วยความเป็นตัวผมผมเสนอเองครับ ไม่ต้องรอให้คนอื่นเสนอแทนหรอกครับ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเสนอ อยู่ในเล่มนี้ทั้งหมด เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ผมเสนอ เป็นการทำงานของคณะทำงานในกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเราตั้งเป็นคณะทำงานนะครับ ทั้งหมด เรา ระดมน้องๆนะครับทั้ง ที่อยู่ในภูมิภาคที่เป็นผชชวที่เป็นผู้ในการโรงพยาบาล นะครับมาร่วมกัน มุมมองต่างๆอยู่ในเล่มนี้นี่คือข้อเสนอ คงไม่ใช่ข้อเสนอของผมคนเดียว เป็นข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข ผมคงชี้แจงทั้งหมดนะครับ